สวัสดีครับแป๋งเคลียร์บอลนะครับและเรื่องราวในคลิปนี้เราก็จะมาถึงในช่วงท้ายอาชีพของเปเล่กันแล้วนะครับซึ่งมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่เขาได้ตัดสินใจยุติอาชีพของเขากับซานโตสครับได้กลับไปอยู่บ้านกับครอบครัวก่อนที่สุดท้ายเขาจะตัดสินใจกลับมาเล่นฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งให้กับทีมคอสมอสในสหรัฐอเมริกาซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะมีคำถามครับว่าเพราะอะไรเขาถึงกลับมาเล่นฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งทั้งๆที่เขานั้นประกาศแขวนสตั๊ดไปแล้วและผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็มีคำถามอีกเหมือนกันครับว่าเปเล่ที่เขานั้นเป็นถึงสมบัติล้ำค่าของชาติที่จะไม่มีวันถูกส่งออกได้ทำไมเขาถึงสามารถย้ายไปเล่นให้กับทีมคอสมอสที่อยู่ในต่างประเทศได้ครับซึ่งแน่นอนว่าจู่ๆเนี่ยคุณจะมาเอาสมบัติล้ำค่าของชาติออกไปจากประเทศมันไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนครับและเรื่องราวมันได้ถูกเปิดเผยออกมาในคลิปนี้แล้วยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับและเราไปรับฟังกันได้เลย หลังจากที่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ได้แล้วตอนนี้มันก็คือเวลาของการเดินสายฉลองอีกครั้งหนึ่งแล้วครับทุกคนได้เดินทางกลับมาเริ่มต้นขบวนแห่กันที่เมืองริโอเดจาเนโรก่อนที่ในวันรุ่งขึ้นครับขบวนแห่มันก็ถูกจัดขึ้นอีกครั้งหนึ่งที่เซาเปาโลแต่ว่าในครั้งเนี่ยครับเปเล่เขาไม่ได้อยู่ในขบวนแห่ด้วยเพราะว่าเขาได้ตัดสินใจเดินทางกลับบ้านที่ซานโตสครับเพราะว่าภรรยาของเขาโรสแมรี่กำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่สองได้เจ็ดเดือนแล้วและเธอก็ต้องการให้เปเล่ไปอยู่ข้างๆด้วยครับและสำหรับลูกคนที่สองคนนี้เขาคือเด็กผู้ชายเปเล่ได้ตั้งชื่อลูกชายของเขาว่าเอสสันโซบีดูนาซิเมนโตเอลนินโย วินาทีที่เปเล่เขาได้อุ้มลูกคนที่สองของเขาเนี่ยครับเขาได้พูดขึ้นมาว่าคุณไม่จำเป็นต้องเป็นนักฟุตบอลคุณสามารถเป็นอะไรก็ได้ที่อยากเป็นคุณจะได้เรียนหนังสือจนจบมหาลัยซึ่งมันเป็นสิ่งที่ตัวของเขาเนี่ยไม่เคยมีโอกาสได้รับแน่นอนครับว่าพอมีลูกคนที่สองแล้วบวกกับอายุของเขาที่มันเริ่มจะมากขึ้นเรื่อยๆเขาเริ่มมีความคิดครับว่าอยากจะเลิกเล่นฟุตบอลแล้วและให้เวลากับครอบครัวให้มากขึ้นชีวิตของเขามันไม่ต้องมีอะไรพิสูจน์อีกต่อไปแล้วครับแชมป์ฟุตบอลโลกสามสมัยยิงประตูได้เกิน หนึ่งพัน ลูกมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกและที่สำคัญเลยเขากำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีที่สุดในชีวิตซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่คุณพ่อดอนดินโยเขาได้สอนเอาไว้เสมอเลยว่าอย่าเลิกเล่นฟุตบอลในตอนที่มีคนพูดถึงฟอร์มการเล่นของคุณแต่จงเลิกเล่นฟุตบอลในช่วงที่คุณนั้นกำลังมีผลงานที่ดีเพื่อที่จะทำให้ตัวของคุณนั้นได้กลายเป็นที่จดจำไปตลอดกาลเปเล่เขารู้ดีครับไม่ว่ายังไงก็ตามเวลาของเขามันจะต้องหมดลงในสักวันหนึ่ง ดังนั้นเขาจึงได้ออกมาประกาศครับว่าเขาได้ตัดสินใจกำลังจะเลิกเล่นทีมชาติแล้วโดยที่เปเล่เขาขออีกสองเกมเพราะมันจะทำให้การลงเล่นทีมชาตินัดสุดท้ายของเขามันเกิดขึ้นที่สนามมาราคาน่าแฟนบอลมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คนได้แห่กันเข้ามาดูเกมนัดนี้ครับเปเล่ที่ยิงให้กับทีมชาติไปแล้วเจ็ดสิบเจ็ดประตูเขาได้รับการอ้อนวอนจากแฟนบอลทั่วสนามเลยตะโกนคำว่าฟิก้าที่แปลว่าอยู่ต่อแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามเขาได้ตัดสินใจไปแล้วครับว่าเกมนัดนี้มันจะต้องเป็นเกมนัดสุดท้ายของเขาถึงแม้ว่าเขาจะโดนหลายคนต่อว่าว่าเป็นคนที่เห็นแก่ตัวไม่ยอมช่วยชาติเลิกเล่นทีมชาติทั้งๆที่สภาพร่างกายยังดีอยู่แท้ๆแต่ว่ามันก็ยากครับที่จะทำให้ทุกคนในประเทศนั้นพอใจ สัญญากับซานโตสก็เหลือเพียงแค่หนึ่งปีครึ่งครับเขาก็ได้วางแผนให้ซานโตสเนี่ยเริ่มมองหาเบอร์สิบคนใหม่เข้ามาแทนที่เขาบ้างแล้วส่วนสโมสรซานโตสที่รู้ว่ายังไงก็ตามเปเล่จะไม่ต่อสัญญาออกไปแน่ๆในระยะเวลาหนึ่งปีครึ่งสุดท้ายซานโตสได้จัดทัวร์นาเมนต์เดินทางไปเล่นทั่วโลกเลยเพื่อเป็นการกอบโกยเงินในการแข่งขันเป็นครั้งสุดท้ายครับเพราะว่าเขารู้ว่าถ้าพวกเขาไม่มีเปเล่แล้วทีมชั้นนำทั่วโลกก็คงไม่ขอติดต่อมาขอแข่งกับพวกเขาด้วยแน่ๆก่อนที่ซานโตสจะได้เดินทางไปเล่นที่อเมริกาใต้อเมริกาเหนือแคริบเบียนยุโรปเอเชียและรวมถึงออสเตรเลียด้วยจนมันทำให้สถิติการลงเล่นให้กับซานโตสของเปเล่มันทะลุ หนึ่งพัน นัดไปแล้วทัศนคติที่เปเล่เขามีให้กับสโมสรให้กับเกมฟุตบอลมันก็ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆครับเขาสนุกกับฟุตบอลน้อยลงหลังจากที่ลูกคนที่สองได้เกิดมา แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามเปเล่ยังคงไม่ปิดโอกาสที่จะต่อสัญญากับซานโตสออกไปแต่ว่าสัญญาใหม่เนี่ยครับมันจะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่เขาต้องการเท่านั้นหลังจากที่ซานโตสได้ยอมรับเงื่อนไขของเปเล่แล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เปเล่กับซานโตสได้เดินทางไปเล่นทั่วโลกเหมือนเดิมเลยครับและในช่วงเวลาที่เขาเดินทางไปเล่นที่อเมริกามันทำให้เปเล่เนี่ยได้นึกถึงเรื่องราวเมื่อสองปีก่อนในตอนที่เขานั้นได้มีโอกาสได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าคาฟทอยซึ่งเป็นหัวหน้าฝึกสอนของทีมคอสมอสในนิวยอร์กคาฟทอยเขาได้บอกกับเปเล่ว่าเขาต้องการยกระดับวงการฟุตบอลในสหรัฐอเมริกาให้กลายเป็นที่นิยมเหมือนกับเบสบอลและอเมริกันฟุตบอลก่อนที่เขาจะทำการโน้มน้าวให้เปเล่ย้ายไปเล่นที่คอสมอสโดยที่คาฟทอยเนี่ยครับเขาได้บอกว่าเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาเลยอยากได้เท่าไหร่ให้บอกมาแต่เปเล่ก็บอกว่าเรื่องเงินมันก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขาเช่นกันเขารวยอยู่แล้วจากการเล่นให้กับซานโตสแต่ว่าความตั้งใจของเขามันก็คือการแขวนสตั๊ดกับซานโตสและเขาไม่เคยมีความคิดที่จะย้ายทีมออกไปอยู่ที่ไหนเลยและในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ มันคือช่วงเวลาของฟุตบอลโลกอีกครั้งหนึ่งแล้วเปเล่ได้ถูกกดดันให้กลับมาลงเล่นให้กับทีมชาติแต่สุดท้ายเขาก็ยืนยันว่าช่วงเวลาของเขากับทีมชาติมันได้จบลงไปนานแล้วก่อนที่ในเดือนกันยายนเปเล่เขาจะได้แจ้งกับทางผู้บริหารของซานโตสว่าเวลาของเขากับสโมสรมันใกล้จะหมดลงแล้วและในช่วงปลายเดือนกันยายนเขาได้ออกมาประกาศว่าในสัปดาห์หน้าเกมที่พบกับปอนเตเปตาที่สนามวิลาเบมิโลจะเป็นเกมสุดท้ายของเขากับสโมสรเปเล่ที่ได้ลงเล่นเกมแรกให้กับซานโตสที่พบกับทีมคูบาเตาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก เขาได้สวมเสื้อลายทางสีขาวดำและหลังจากนั้นครับเขาไม่เคยได้สวมเสื้อลายทางสีขาวดำนี้ให้กับสโมสรอีกเลยจนมาถึงในเกมนัดสุดท้ายกับซานโตสที่เขาต้องกลับมาสวมเสื้อลายทางสีขาวดำนี้อีกครั้งหนึ่งเกมสุดท้ายเนี่ยครับมันเหมือนกับว่าเปเล่เขาได้กลายเป็นพระเจ้าที่อยากจะทำอะไรก็ทำได้ตามใจชอบไม่มีใครว่าอะไรทั้งนั้นและก็รวมถึงแฟนบอลด้วยครับที่อยากจะวิ่งลงมาก็วิ่งลงมากันเต็มสนามเลยในตอนที่เขายิงประตู หนึ่งพัน ได้มันก็ครั้งหนึ่งแล้วและเกมนี้มันก็เหมือนกันเลยครับเกมเริ่มไปได้ ยี่สิบ นาทีบอลมันได้ลอยมาหาเปเล่ จู่ๆเขาก็ได้ใช้มือจับบอลและก็วิ่งกลับไปที่วงกลมกลางสนามก่อนที่จะคุกเข่าลงไปบนพื้นกางแขนออกมาเหมือนกับปีกเครื่องบินและเขาก็ได้พูดขอบคุณพระเจ้าขอบคุณแฟนบอลซานโตสที่สนับสนุนเขามาตลอด สิบแปด ปีเต็มและเปเล่เขาก็เริ่มร้องไห้ครับก่อนที่จะวิ่งออกจากสนามไปเพราะเขาบอกว่าเขาทนอยู่ในสนามต่อไปไม่ไหวอีกแล้ว ซึ่งนี่มันก็คือวิธีที่เขาได้เลือกจบอาชีพของเขากับซานโตสและเขาก็มั่นใจว่าเขาจะไม่มีวันกลับมาเล่นฟุตบอลอาชีพอีกต่อไปแล้วและหลังจากที่เปเล่เขาได้เลิกเล่นบริษัทฟิโอเล็กซ์ที่เปเล่เขามีหุ้นส่วนอยู่มันก็เริ่มมีปัญหาและด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการเปเล่เขาได้ไปเซ็นค้ำประกันเงินกู้จากธนาคารให้กับบริษัท และในเมื่อบริษัทเขาไม่สามารถหาเงินมาชำระหนี้ได้แน่นอนครับว่าเปเล่ต้องรับผิดชอบซึ่งมันก็เป็นเงินหลายล้านเหรียญเลยแต่ว่าการที่เขาจะหาเงินมาจ่ายหนี้ได้นั้นเขายอมรับครับว่ามันมีแค่ทางเดียวซึ่งนั่นก็คือการกลับมาเล่นฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งและสองทีมที่ได้ข่าวก่อนเพื่อนนั่นก็คือยูเวนตุสกับเรอัลมาดริดพวกเขาพร้อมจะจ่ายค่าเหนื่อยให้ถึงสิบห้าล้านเหรียญต่อปี เอซีมิลานก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ให้ความสนใจเหมือนกันครับแต่เปเล่เขารู้สึกว่าถ้าเขาจะกลับมาลงสนามอีกครั้งและไปเริ่มต้นที่ยุโรปแรงกดดันมันจะมหาศาลมากๆชีวิตของเขามันจะไม่ต่างอะไรกับตอนเล่นให้กับซานโตสเลยดังนั้นเขาจึงได้ตัดสินใจติดต่อกลับไปหาคาฟทอยก่อนที่คาฟทอยเนี่ยเขาจะได้บอกถึงข้อดีให้เปเล่ฟังครับว่าเปเล่จะทำเงินได้อย่างมหาศาลถ้าย้ายมาเล่นที่อเมริกาและรวมถึงลูกๆของเปเล่ด้วยที่จะได้มีโอกาสเรียนภาษาอังกฤษ ฟุตบอลของสหรัฐอเมริกามันเพิ่งจะอยู่ในช่วงเริ่มต้นเท่านั้นดังนั้นเปเล่เขาจะสามารถสร้างผลกระทบต่อคนส่วนใหญ่ได้มากกว่าการไปเล่นที่ยุโรปที่มันมีแต่คนเก่งๆมากมายและฟุตบอลของพวกเขาก็ได้รับการยอมรับในระดับสูงแล้วแต่อย่างไรก็ดีครับการย้ายออกจากบราซิลมันไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่ายขนาดนั้นมันต้องใช้เวลานานถึง หกถึงเจ็ด เดือนเลยเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันเนี่ยเปเล่เขาคือสมบัติของชาติที่ไม่สามารถถูกส่งออกได้ดังนั้นการที่เปเล่จะตัดสินใจกลับมาเล่นฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งแถมมันยังเป็นการย้ายไปเล่นที่ต่างประเทศด้วยดังนั้นเขาจึงต้องได้รับอนุญาตจากทางรัฐบาลของบราซิลก่อนและการติดต่อสื่อสารในช่วงเวลานั้นนะครับในสมัยนั้นน่ะมันก็ยังไม่ได้ทันสมัยแถมมันยังต้องเป็นการประชุมกับอีกหลายฝ่ายเลยครับไม่ว่าจะเป็นทนายของเปเล่ทนายของฝั่งคอสมอสที่ปรึกษาเจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องภาษีรัฐบาลของทั้งสองประเทศรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศและก็รวมถึง Warner Communication ที่เป็นเจ้าของทีมคอสมอสและก็รวมถึงสโมสรเก่าของเขาด้วยครับอย่างซานโตสคือเรื่องของกฎหมายในสัญญาของนักเตะบราซิลในช่วงเวลานั้นนะครับมันเป็นกฎหมายที่แปลกประหลาดมากๆเลยซึ่งเปเล่บอกว่ามันคือกฎหมายสัญญาทาส คือฟุตบอลในยุคปัจจุบันนะครับถ้านักเตะหมดสัญญากับสโมสรใดสโมสรหนึ่งแล้วพวกเขาก็จะสามารถย้ายไปร่วมทีมไหนก็ได้ถ้าการพูดคุยมันลงตัวแต่ว่าในสมัยนั้นนะครับถ้านักเตะหมดสัญญาแล้วพวกเขาจะต้องได้รับอนุญาตจากทีมเก่าของเขาก่อนอยู่ดีนั่นก็แปลว่าถ้าสโมสรเก่าของเขาไม่อนุญาตนักเตะก็จะไม่สามารถย้ายไปร่วมทีมอื่นได้ก่อนที่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เนี่ยครับกฎหมายสัญญาทาสเนี่ยมันจะถูกยกเลิกไป ซึ่งไอ้กฎหมายสัญญาทาสเนี่ยครับเปเล่เขาได้เล่าเรื่องตลกให้ฟังเรื่องนึงคือมันก็เป็นเรื่องที่ฟังแล้วตลกนะครับแต่ว่าในสถานการณ์จริงเนี่ยคนที่โดนอ่ะมันคงไม่ตลกด้วยคือในตอนที่เปเล่เขายังเล่นให้กับซานโตสอยู่ครับมันมีเพื่อนร่วมทีมของเขาคนหนึ่งไปจีบลูกสาวของผู้อำนวยการสโมสรในตอนที่พวกเขากำลังคบกันอยู่เนี่ยครับมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกเขาได้ลงเล่นเป็นตัวจริงลงสนามทุกเกมเลยแต่พอมาถึงวันหนึ่งที่ทั้งคู่นั้นทะเลาะกันอย่างรุนแรงเลยมันกลายเป็นว่าเพื่อนร่วมทีมของเปเล่คนนั้นน่ะเขาถูกผู้อำนวยการของสโมสรยกเลิกสัญญาทิ้งเลยและเขาจะย้ายไปเล่นให้กับทีมอื่นมันก็เป็นไปไม่ได้ด้วยเพราะว่าผู้อำนวยการของสโมสรซานโตสเขาไม่อนุญาต เปเล่ก็บอกว่าเนี่ยครับมันคือกฎหมายสัญญาทาสที่มันไม่มีความเป็นธรรมเพราะมันสามารถทำลายอาชีพทำลายชีวิตของคนคนหนึ่งไปได้เลยส่วนเปเล่ในตอนนี้ครับอายุได้สามสิบกลางๆแล้วผ่านจุดสูงสุดของนักฟุตบอลมาเรียบร้อยแล้วแถมยังเลิกเล่นฟุตบอลไปแล้วด้วยตอนนี้เขาจะต้องกลับมาลงเล่นฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งเพื่อสองจุดประสงค์หลักๆนั่นก็คือรายได้และโปรโมทฟุตบอลในสหรัฐอเมริกาเปเล่เขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะฟุตบอลที่อเมริกามันไม่ได้แย่เลยครับในระดับสูงอ่ะมันดีมากๆเลยแต่ที่ขาดไปก็คือฟุตบอลในระดับรากหญ้าส่วนฟุตบอลระดับสูงเนี่ยครับพวกเขานั้นเคยเอาชนะอังกฤษที่มีอัฟแรมซี่ไปได้ หนึ่งศูนย์ ด้วยจนกระทั่งพวกเขาได้ก่อตั้ง เอ็น เอ เอส แอล ขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนั้นฟุตบอลของพวกเขาเนี่ยมันก็เลยเริ่มดูเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นและในตอนที่เปเล่ยังเล่นให้กับซานโตสครับสหรัฐอเมริกามันคือประเทศเดียวที่ในตอนที่เขาได้เดินทางมาเขาจะไม่ถูกแฟนบอลลุมล้อมเพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาไม่รู้ว่าเปเล่คือใครเพราะว่าพวกเขาให้ความสนใจในกีฬาชนิดอื่นมากกว่าฟุตบอลและในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เอกสารทุกอย่างมันก็เสร็จสิ้นหมดแล้วเปเล่ได้กลายเป็นนักเตะของคอสมอสอย่างเป็นทางการพร้อมสัญญาสองปีโดยที่เปเล่ได้เดินทางไปชมเกมของคอสมอสก่อนสองเกมครับซึ่งทั้งสองเกมเนี่ยคอสมอสเขาแพ้ให้กับแวนคูเวอร์และก็ฟิลาเดลเฟียซึ่งเปเล่เขายอมรับเลยครับว่าทีมทีมนี้ยังมีอะไรต้องพัฒนาอีกเยอะมากในฤดูกาลแรกของเปเล่กับคอสมอสเนี่ยครับมันเป็นไปอย่างยากลำบากเลยทีมสามารถชนะได้เพียงแค่หกนัดก่อนที่จะแพ้ไปถึงเจ็ดนัดเลยจากเกมที่ยังเหลืออยู่เปเล่ได้ลงสนามเพียงแค่ไม่กี่เกมเขาก็ได้รับบาดเจ็บเพราะว่าสภาพร่างกายของเขาเนี่ยครับมันไม่ได้ลงเล่นเกมฟุตบอลมานานมากแล้วความแข็งแรงมันก็ไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วก่อนที่ในอีกเจ็ดเดือนต่อมาตอนนี้มันเข้าสู่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก แล้วครับตัวของเปเล่ภรรยาแล้วก็ลูกๆของเขาเริ่มลงหลักปักฐานได้แล้วตอนนี้เขามีอพาร์ตเมนต์ดีๆอยู่แล้วลูกๆก็ได้ไปเรียนหนังสือปรับตัวเข้ากับเมืองใหม่สังคมใหม่และรวมถึงภาษาใหม่ได้เรียบร้อยแล้วครับแต่ว่ามันก็เป็นที่เปเล่เองเนี่ยแหละที่ดูเหมือนจะเริ่มเซ็งๆเหมือนจะไม่ค่อยอยากจะอยู่เท่าไหร่แล้วครับเขาต้องเดินสายไปโปรโมทงานประชาสัมพันธ์เยอะแยะมากมายเลยซึ่งมันก็อยู่ในสัญญาที่เขาเซ็นไปนั่นแหละครับคือในสัญญาเนี่ยครับมันได้ถูกเขียนว่าเปเล่จะต้องเดินสายโปรโมทฟุตบอลของสหรัฐอเมริกาในตลอดช่วงเวลาที่เขาอยู่กับคอสมอสคือในตอนแรกเนี่ยเปเล่เขาก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับแต่ปรากฏว่า ฟุตบอลที่เปเล่ต้องไปโปรโมทเนี่ยมันคืออเมริกันฟุตบอลดังนั้นมันกลายเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันตั้งแต่ต้นเลยครับตั้งแต่ตัวของสัญญาแล้วครับ เพราะว่าฟุตบอลที่เปเล่เข้าใจเนี่ยฝั่งอเมริกาเขาเรียกมันว่า soccer นั่นก็แปลว่าพวกเขาต้องการให้เปเล่ไปโปรโมทฟุตบอลครับไม่ใช่ไปโปรโมท soccer ตามที่เปเล่เข้าใจและในเมื่อมันเซ็นสัญญาไปแล้วเขาก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากไปโบกมือทักทายแฟนๆก่อนที่จะขึ้นมานั่งดูเกมบนอัฒจันทร์ก่อนที่เปเล่เขาจะได้บอกว่าอเมริกันฟุตบอลมันเป็นเกมที่เล่นกันเร็วนะมันมีการปะทะกันเยอะมากๆแต่มันหยุดเกมกันบ่อยมากๆซึ่งมันน่าเบื่อสำหรับเขาก่อนที่เขาจะเผลอหลับไปในหลายๆครั้งและพอผ่านช่วงฤดูหนาวมาได้ฟุตบอลหรือว่า soccer เนี่ยครับมันก็ได้เริ่มกลับมาซ้อมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วถึงแม้ว่าจะผ่านพ้นช่วงฤดูหนาวมาแล้วแต่ว่านักเตะลาตินอเมริกาหลายคนในทีมอ่ะก็ยังคงทรมานกับอากาศที่มันยังคงหนาวเหน็บสำหรับพวกเขาอยู่แพทย์สโมสรจึงได้แนะนำให้ดื่มวิสกี้เพื่อบรรเทาความหนาวในตอนแรกครับเปเล่เขาแทบไม่เชื่อในสิ่งที่เขาได้ยินเลยเขาไม่เคยดื่มแอลกอฮอล์มาก่อนไม่ดื่มเหล้าไม่ดูดบุหรี่ไม่ดื่มไวน์ไม่เอาอะไรเลยครับเพราะว่าเขารักสุขภาพมากๆเขาห่วงอาชีพนักฟุตบอลของเขามากๆแต่ในเมื่อทีมแพทย์เขาบอกให้ทำเขาสั่งให้ทำเปเล่ก็ต้องทำตามครับก่อนที่เขาจะบอกว่ามันได้ผลมากๆร่างกายมันอบอุ่นขึ้นจริงๆเขาสามารถลงแข่งและลงซ้อมได้เหมือนกับสภาพอากาศปกติเลยก่อนที่เปเล่บอกว่าในครั้งนั้นน่ะมันคือครั้งแรกเลยที่เขาได้มีโอกาสดื่มแอลกอฮอล์และเขาก็ชอบมันมากๆหลังจากนั้นไม่ว่าจะเป็นงานสังสรรค์อะไรก็แล้วแต่เขาก็จะไม่พลาดที่จะมีส่วนร่วมในการดื่มแอลกอฮอล์อีกต่อไปแล้วคือการย้ายไปเล่นที่อเมริกาของเปเล่ครับมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับมันเหมือนกับว่าเขาไปสนุกสนุกชนะบ้างแพ้บ้างไม่ได้ซีเรียสอะไรมากขนาดนั้นแต่ว่าเขาก็ยังสามารถพาคอสมอสเป็นแชมป์ลีกนอร์ทได้ครับหนึ่งร้อยสิบสองนัดที่เปเล่ลงเล่นให้กับคอสมอสเขาสามารถยิงได้ถึงหกสิบหกประตูและในเกมสุดท้ายของเปเล่กับคอสมอสเนี่ยครับมันก็คลาสสิกสุดๆเลยเพราะว่ามันคือเกมที่ต้องเจอกับซานโตสทีมเก่าของเขานั่นเองและในเกมนี้คอสมอสก็สามารถเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งแต่ว่าในเกมเนี่ยครับมันก็ตลกตลกอีกเหมือนกันเนาะทั้งทั้งที่ตัวของเขาอ่ะมีสัญญาอยู่กับคอสมอสซึ่งแน่นอนครับว่าเขาคือนักเตะของทีมคอสมอสแต่ว่าเขาลงเล่นให้กับคอสมอสในช่วงครึ่งแรกก่อนจะย้ายไปลงเล่นให้กับซานโตสในช่วงครึ่งหลังซึ่งอันเนี้ยเปเล่เขาก็ไม่ได้พูดนะครับว่าสัญญาในตอนนั้นอ่ะมันหละหลวมมากน้อยแค่ไหนหรือว่าเขาได้รับอนุญาตแล้วหรือเปล่าหรือว่าเกมเกมนี้มันไม่ใช่เกมทางการอาจจะเป็นเหมือนกับเกม testimonial match อะไรอย่างเงี้ยครับคือเปเล่เขาไม่ได้พูดอะไรเลยแต่เปเล่เขาก็บอกแค่ว่ามันคือเกมนัดสุดท้ายของเขาแค่นั้นเองตลอด ยี่สิบเอ็ด ปีในการเป็นนักฟุตบอลของเปเล่คราวนี้มันจบลงแล้วจริงๆถึงแม้ว่าหลายๆคนเนี่ยจะบอกว่าเปเล่ยังมีสภาพร่างกายที่ดีอยู่ยังสามารถลงเล่นได้อยู่แต่เปเล่เขาคิดว่าเขาควรจะต้องจบอาชีพของเขาจริงๆแล้วเขาได้รับทุกอย่างมาหมดแล้วครับไม่ว่าจะเป็นแชมป์กับซานโตสแชมป์กับทีมทหารแชมป์กับทีมชาติบราซิลและแชมป์กับคอสมอสเขาได้นั่งคิดถึงความสำเร็จที่เขาได้เคยทำมาตลอดทั้งชีวิต หน หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด นัด กับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม ประตู มันถือว่าเพียงพอแล้วครับสำหรับเขา แน่นอนครับว่าเปเล่เขายอมรับว่าจากนี้เขาคงคิดถึงฟุตบอลแน่ๆ ยี่สิบเอ็ด ปีมันไม่ใช่เวลาน้อยๆเลย มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของเขา ความตื่นเต้น และพลังงาน ทุกอย่างที่เขาได้ทุ่มเทลงไปในตอนที่เขาอยู่ในสนาม ความสุข ความเศร้าที่เขาได้รับในช่วงหลังจบเกม เพียงแต่ว่าในตอนนี้ครับ โลกของเขามันกำลังจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยครับ ที่นักเตะหลายๆคนได้ใช้สหรัฐอเมริกา หรือว่าเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์เนี่ยเป็นสถานที่โกยเงินครั้งสุดท้ายก่อนเลิกเล่น และนักเตะบางคนในอดีตนะ เขาก็กลับมาจากการแขวนสตั๊ดและก็เลือกไปกอบโกยเงินที่อเมริกาครับ ด้วยเหตุผลทางด้านการเงิน ซึ่งเปเล่เนี่ยคือหนึ่งในนั้นนะครับ อีกคนหนึ่งที่ชัดเจนเลยก็คือโยฮันครัฟ ในอดีตเนี่ยครับนักบอลหลายคนก็มีปัญหาในเรื่องการวางแผนทางการเงิน มันก็เป็นไปได้ครับ โดยเฉพาะในเรื่องการศึกษา เพราะว่านักเตะในยุค หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ อะไรพวกเนี่ย พวกเขาไม่ค่อยได้เรียนหนังสือกัน และก็รวมถึงตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่มีอาชีพเอเจนต์หรือว่าพวกอาชีพ advisor อะไรพวกนี้ด้วยเนาะ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเราไม่ค่อยได้เห็นอะไรแบบนี้แล้วครับ โลกมันได้เปลี่ยนไปแล้ว มันเกิดเป็นอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษา หรือว่าเอเจนต์ที่เข้ามาดูแลเรื่องผลประโยชน์ของนักเตะให้ คือถ้านักเตะไม่ไปติดการพนัน หรือว่าโดนภรรยาฟ้องหย่า หรือไปลงทุนทำธุรกิจแล้วเจ๊ง นักฟุตบอลในปัจจุบันเนี่ยครับสามารถมีชีวิตอยู่ได้แบบสบายๆจนแก่เลยอะและเรื่องราวของเปเล่นะครับก็มาถึงช่วงโค้งสุดท้ายกันแล้วนะ ใกล้จะจบแล้วครับอีกไม่กี่คลิปเอง ยังไงก็ช่วยแชร์กันออกไปด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมด้วยนะ และเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ